มา
อ้าวยกสองไหวนะ
อาปากมีฟันยางเหรอ
อ้าวยกสอง นี่โอ้โหปู่ซ้ายหนึ่งสอง อืมโอ้ยอุ้ยปู่มาแรงไหมปู่มาแรงอุ้ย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 ทำไปเล่นไปปู่ อืมอุ้ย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 โอ้ยสู้ไว้ปู่ไม่ถอยก้าวเดียวไม่มีถอยปู่โอ้โหย โอ้ย อุ้ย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 
เออใครตด
โอ้ยสู้สู้ โอ้ โอ้โหปู่สู้ไม่ถอยฮะโอ้โห อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเลือดใครวะ
เฮ้ยไปอุ้ยเฮ้ยใจเย็นอุ้ยอุ้ย
มากระจายแล้วปู่
อุ้ย เฮ้ย
ไม่เอา
ไป ยกสุดท้าย โอ้ โอ้โหย โอ้โหย
ไหวไหมไหวไหมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดไม่ไหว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 
โอ้โหไหนดูเลือดที่ปากโอ้โห